ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับนุชชี่แล้วนะคะ วันนี้เลยนะคะ ก็มาตามต่อกับสปอยซีรีส์ที่นุชชอบมากๆนะคะ เพราะมันสนุกมากจริงๆกับเรื่องที่ชื่อว่า Princess Silver หรือคำสาปรักชายาผมขาวค่ะ ตอนนี้เป็นตอน อี พี อี พี เจ็ด ถึง อี พี สิบสอง ไปฟังกันเลยดีกว่า เย้ อ่า ก่อนไปอย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันค่ะ โอเค ขอเริ่มเรื่องกันต่อนะคะ ที่ว่าตอนที่แล้ว ตัวนางเอกเองกำลังถูกเฉินอ๋องมอมเหล้า และเฉินอ๋องก็ยังได้แอบหลอกถามตัวนางเอกว่าแท้จริงแล้วเจ้าเป็นใคร แต่ว่าโชคดี หลีอ๋องได้เข้ามาช่วยนางได้ทัน แล้วก็นำตัวนางกลับมาอยู่ที่จวน เนื่องจากพวกเขาเพิ่งจะโดนลอบฆ่ามาหลายครั้งแล้ว และถ้านางยังดื้อดึงกลับไปอีกอาจจะเกิดอันตรายระหว่างทางก็ได้ นางเอกจึงต้องยอมตกลงแล้วก็พักอาศัยอยู่กับหลีอ๋องในจวน และโดยเหตุการณ์ลอบทำร้ายท่านอ๋องนะคะ แล้วก็ขุนนางในราในราชสำนักถูกฆ่าตาย เพราะว่าต้องการที่จะปกปิดความผิดในคดีซื้อขายยศ ทางเฉินอ๋องด้วยนิสัยที่เถนตรงแล้วก็มีคุณธรรม เขาจึงได้เข้าไปต่อว่าทางรัชทายาทว่า เขามีหลักฐานว่าท่านพี่ซื้อขายยศ และด้วยความที่เขาไม่มีเล่ห์เหลี่ยมเท่ารัชทายาท เขาจึงถูกจับกุมแทนแล้วก็โดนใส่ร้ายว่าจะลอบปลงพระชนม์รัชทายาท ครั้งนี้หลีอ๋องผู้ซึ่งไม่เคยที่จะยุ่งเกี่ยวกับราชสำนักแล้วก็การเมืองเลย จึงจะต้องออกโรงปกป้องน้องชายของตัวเอง และได้เสนอตัวขอสืบคดีซื้อขายยศด้วยตัวเอง และจะใช้เวลาเพียง เจ็ด วันเท่านั้น ทางนางเอกเมื่อนางจะต้องอาศัยอยู่ในจวนอ๋องหลายวัน จึงทำให้นางได้เริ่มสนิทกับทางท่านอ๋อง และได้เห็นถึงนิสัยที่แท้จริงของทางท่านอ๋องว่า แท้จริงแล้วทางหลีอ๋องไม่ใช่คนที่มักใหญ่ไฟสูงเหมือนกับทางองค์รัชทายาท และเขาก็ไม่ชอบยุ่งเกี่ยวกับทางราชสำนักด้วย ไม่เหมือนกับข่าวลือที่นางเคยได้ยินมาก่อน นางจึงเริ่มมีใจให้กับท่านอ๋อง และในจวนอ๋องนางยังได้บังเอิญเจอกับผู้มีพระคุณที่เคยได้ช่วยเหลือนางไว้ครั้งก่อน ตอนที่มีคนลอบทำร้ายนาง และคนผู้นี้นั่นก็คือแม่ทัพฝูโฉว ซึ่งแม่ทัพฝูโฉวได้นำจดหมายลับมาให้กับทางหลีอ๋อง แล้วก็บอกว่าเขาสืบมาได้ว่าหลี่จื้อหยวนยังมีชีวิตอยู่ เขาเป็นขุนนางเก่าแก่ตั้งแต่สมัยฉินยง และเขาอาจมีหลักฐานเรื่องคดีซื้อขายยศ และเขาก็เป็นหนึ่งในผู้เขียนตำราภูผาชลธีเหมือนกัน ทางหลีอ๋องจึงได้ไปพบกับหลี่จื้อหยวน แต่ไม่ทันเนื่องจากทางองค์รัชทายาทได้จ้างวานนักฆ่าไปฆ่าหลี่จื้อหยวนเพื่อจะได้ทำลายหลักฐาน ส่วนนางเอกก็ยังได้ปลอมตัวเข้ามาสืบความลับจากหลี่จื้อหยวนเหมือนกัน ทำให้นางได้รู้ว่าตำราภูผาชลธีอาจจะอยู่ในห้องลับของทางตระกูลฉิน ซึ่งตอนนี้บ้านเก่าของตระกูลฉินเป็นที่ดินของทางตระกูลหวีไปแล้ว และการจะเข้าไปที่นั่นก็แสนลำบากมาก แต่โชคกลับเข้าข้างนางเนื่องจากใต้เท้าหวี เขาได้จัดงานเลี้ยงวันเกิดครบรอบ ห้าสิบ ปีที่ตระกูลหวีเอง และใต้เท้ายังได้ส่งเทียบเชิญเฉินอีให้ไปดีดพิณในงานนี้ด้วย นางจึงได้แอบตามเข้าไปจนเจอห้องลับในที่สุด และในงานเลี้ยงแห่งนี้หลีอ๋องผู้ซึ่งชื่นชอบในความสงบกลับปรากฏตัวขึ้นและได้สร้างความวุ่นวายในงานเลี้ยง และพอใต้เท้าหวีมีรัชทายาทคอยหนุนหลัง เขาจึงสั่งให้ทหารจับตัวหลีอ๋องโทษฐานทำร้ายขุนนางคนสำคัญ แต่หลีอ๋องกลับมีราชโองการจากทางฮ่องเต้ว่าเขาสามารถที่จะจับคนร้ายในคดีซื้อขายยศได้แล้ว ซึ่งคนร้ายนั่นก็คือใต้เท้าหวีกับลูกชาย และครั้งนี้รัชทายาทเองก็ช่วยอะไรไม่ได้ด้วย เพราะรัชทายาทก็กลัวโดนซัดทอดเหมือนกัน เขาจึงได้จ้างวานกลุ่มนักฆ่าไปฆ่าสองคนพ่อลูกในคุก เพื่อที่จะได้ไม่โดนโบยความผิดในคดีแห่งนี้ เมื่อคดีต้องสิ้นสุดลงเพราะคนร้ายของคดีถูกฆ่าตัดตอนแล้ว หลีอ๋องจึงต้องจบคดีนี้ในที่สุด และฮ่องเต้จึงได้มอบความดีความชอบครั้งนี้โดยการมอบที่ดินของจวนใต้เท้าหวีให้กับหลีอ๋องเป็นคนดูแล เข้าทางหลีอ๋องเลยเพราะว่าเขาก็แอบได้ยินจากทางหลีจื้อหยวนเหมือนกันว่า ตำราภูผาชลธียังคงถูกซ่อนอยู่ในจวนแห่งนี้ และมันก็อยู่ในห้องลับนั่นเอง นางเอกจึงได้ปลอมตัวเข้าไปหาห้องลับในจวนนี้อีกครั้งหนึ่ง แต่กลับทำไม่สำเร็จ จนพระเอกเริ่มสงสัยว่าคนที่ปลอมตัวเข้ามาคือคนของแคว้นฉี และเจ้าของโรงชาก็ดูมีท่าทีสนใจในจวนแห่งนี้ด้วย เขาเลยเริ่มให้คนไปจับตามองว่าทางองค์หญิงหลงเล่อจากแคว้นฉีกับเจ้าของโรงชาหม่านเยาเป็นคนเดียวกันหรือไม่ นางเอกจึงได้ให้สาวใช้ปลอมตัวเป็นองค์หญิง พอหลี่อ๋องชวนองค์หญิงมาดื่มชาที่โรงชาและมาเจอกับนาง พระเอกจึงไม่ติดใจอะไรอีก เพราะคนสองคนสามารถที่จะปรากฏตัวในเวลาเดียวกันได้ คงจะไม่ใช่คนเดียวกันหรอก แล้วก็ถึงเวลาที่พี่ชายของนางฮ่องเต้หลงฉี จะต้องเดินทางมาเยี่ยมนางที่ต่างแคว้นที่แคว้นเป่ยหลินนี่เอง เพื่อมาเซ็นสัญญาเป็นพันธมิตรกัน โดยใช้งานแต่งของทางองค์หญิงหลงเล่อกับหลี่อ๋องเป็นตัวเชื่อมสัมพันธ์ พอฮ่องเต้หลงฉีเดินทางมาถึงก็มีการจัดการ ล่าสัตว์เพื่อต้อนรับฮ่องเต้ และในงานนี้นางเอกดันสืบจนรู้ว่าจะมีการลอบปลงพระชนม์พี่ชายของนาง นางจึงปลอมตัวเข้าไปในเขตล่าสัตว์ และสุดท้ายนางถูกหลีอ๋องจับได้ จนต้องเปิดเผยตัวตนว่านางคือหม่านยาวและเป็นสายลับให้กับแคว้นฉี และข่าวลือที่จะลอบปลงพระชนม์ฮ่องเต้ ก็เป็นข่าวปลอมที่ทางหลีอ๋องกูขึ้นมาเพื่ออยากให้สายลับของทางแคว้นฉีปรากฏตัว แต่สายลับคนนี้กลับเป็นหม่านยาวผู้ซึ่งหลีอ๋องตกหลุมรัก หลีอ๋องจึงสารภาพรักกับนาง และบอกว่าไม่ว่านางจะเป็นใครเขาก็รักนาง และข่าวลือที่หลีอ๋องหลงไหลในตัวของเจ้าของโรงชาถึงหูฮ่องเต้และฮองเฮา ฮ่องเต้จึงกลุ้มใจอย่างมาก เพราะเขาไม่สามารถบังคับใจของหลีอ๋องได้ แต่เพราะสัญญาเชื่อมสัมพันธไมตรีของแคว้นฉีกับเป่ยหลินได้เซ็นสัญญาไปแล้ว ฮ่องเต้เลยจะทำให้เฉินอ๋องแต่งงานแทนหลีอ๋องแทน ส่วนทางฮ่องเต้หลงฉี เขาก็ไม่ได้ชอบหน้าทางหลีอ๋องเหมือนกัน เพราะว่าหลีอ๋องมีนิสัยที่เย่อหยิ่งจองหองไม่เหมาะกับน้องสาวสุดที่รักของเขา องค์หญิงหลงเล่อรู้ใจพี่ชายนาง จึงได้บอกกับทางฮ่องเต้ว่านางจะรีบตามหาตำราภูผาชลธี แล้วพวกเราจะได้รีบกลับแคว้นฉีของเรากัน ทั้งที่ในใจของนาง นางก็ตกหลุมรักในตัวหลีอ๋องแล้วเหมือนกัน ในคืนงานเทศกาลโคมไฟของแคว้นเป่ยหลิน ทางหลีอ๋องได้นัดเจอกับหมานเยาเพื่อมาปล่อยโคมด้วยกัน แต่หมานเยานางกลับไม่ไปพบทางหลีอ๋องนะคะ เนื่องจากนางมีภารกิจลับ นั่นก็คือสืบหาห้องลับในจวนตระกูลฉินอีกครั้ง และเมื่อนางได้เข้ามาในจวน ความทรงจำบางส่วนของนางก็ได้กลับมา เหมือนนางจะเคยอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เด็ก และเคยเห็นตำราภูผาชลธีมาก่อน นางจึงรีบสืบค้นและในที่สุด นางก็เจอห้องลับ และในนั้นมีตำราภูผาชลธี ส่วนทางหลีอ๋อง เขารอหมานเยาที่งานเทศกาลนานแล้ว แต่หมานเยาก็ไม่มาสักทีจนในที่สุด นางก็ได้ปรากฏตัวและได้ร่วมกันแขวนโคมไปด้วยกันกับทางหลีอ๋อง และคืนนี้เอง ก็เป็นคืนที่เขาและนางได้สารภาพรักต่อกัน แต่ในใจของทางองค์หญิงกลับชอกช้ำเพราะว่านางต้องทำตามบ้านเมือง หลังจากที่นางได้สารภาพรักแล้ว นางได้เตรียมลาจากทางโรงชาและจะไม่กลับมาอีก แต่กลับทำไม่สำเร็จก่อนที่นางจะหนีออกไปได้ ฮ่องเต้แคว้นเป่ยหลินพ่อของหลีอ๋อง มาจับกุมตัวของนางซะก่อนเพื่อบีบบังคับให้หลีอ๋องยอมแต่งงานกับหลงเล่อ คือถ้าหลีอ๋องไม่ยอมแต่งงานกับทางหลงเล่อก็จะไม่ปล่อยหมานเยาเหมือนกัน แต่หลีอ๋องก็คัดค้านนะคะ เขาไม่ยอมทำตามท่านพ่อ และไม่ยอมตกเป็นเครื่องมือทางด้านราชสำนักหรอก สุดท้ายแล้วได้มีประกาศจากทางพี่ชายของนางเอกว่า องค์หญิงหลงเล่อต้องการเลือกคู่ครองแล้ว นางเอกจึงตกใจอย่างมาก เพราะว่าตอนนี้นางยังเป็นหมานเยาอยู่ ยังถูกจับขังอยู่ในวังของแคว้นเป่ยหลิน แล้วใครล่ะจะเป็นองค์หญิง แต่ก็ไม่ทันได้คิดแล้ว เพราะว่าองค์หญิงตัวปลอม มีท่าที รูปร่างแล้วก็เสียงที่เหมือนกับทางองค์หญิงตัวจริง และองค์หญิงตัวปลอมยังได้เลือกคู่ครองในที่สุด และเขาคนนั้นก็คือแม่ทัพฟู่โฉ ซึ่งนางเอกก็ตกใจอย่างมาก เพราะว่านางอ่ะไม่ได้รู้แผนการนี้มาก่อน จนสุดท้ายอ่ะนางแอบไปได้ยินพี่ชายของนางกับแม่ทัพฟู่คุยกันว่าแผนการนี้ได้วางมาเป็นปีแล้ว ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มเข้าที่ นางจึงโกรธพี่ชายของตัวเองอย่างมากแล้ว และบอกว่าตลอดมาที่นางต้องค้นหาตำราและเชื่อใจท่านพี่ สุดท้ายนางเป็นแค่หมากตัวหนึ่งในกระดานเท่านั้นใช่ไหม และนางยังสงสัยในตัวแม่ทัพฟู่ด้วยว่ามาเป็นพวกของพี่ชายนางได้อย่างไร แท้จริงแล้วอ่ะแม่ทัพฟู่เขารู้มาตลอดว่าหมานเยาคือองค์หญิง ฮ่องเต้หลงฉีจึงบอกว่าถ้านางอ่ะไม่ไปตกหลุมรักในตัวหลีอ๋อง และนางต้องทำตามแผนมอบตำราภูผาชลธีให้กับเขา เรื่องก็คงไม่เป็นแบบนี้ นางเอกครั้งนี้ทนไม่ไหว จึงได้หนีออกจากจวนทันทีเลย โอเคเป็นยังไงกันบ้างคือแบบช็อกมากเรื่องพลิกแล้วพลิกอีกพลิกแล้วพลิกอีกกลายเป็นว่า มารเยาที่คิดว่าทุกอย่างเข้าที่เข้าทางแล้วตำราภูผาชลธีก็เจอแล้วนางกำลังจะละทิ้งฐานะมารเยาเจ้าของโรงชาเพื่อจะได้กลับไปแคว้นฉีกับพี่ชายของนางแต่กลับต้องถูกบีบบังคับให้แต่งงานกับอีกคนนึงนั่นก็คือแม่ทัพฟู่คนที่นางอ่ะไม่ได้รักส่วนทางนางเอกใช่ไหมองค์หญิงหลงเล่อความจำเสื่อมตั้งแต่ก่อนเนาะแต่พอเมื่อนางอ่ะได้เข้าไปเยือนในจวนตระกูลฉินความทรงจำบางส่วนของนางได้กลับขึ้นมาและนางก็ยังจำได้ว่าตอนเด็กๆนางเคยอยู่ที่นี่อะไรเป็นสาเหตุทำให้นางอ่ะจำได้ขึ้นมาแล้วนางมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับตระกูลฉินจะต้องไปตามดูกันนะและตัวนางเอกครั้งนี้นางจะไม่เชื่อใจใครอีกแล้วเพราะแม้แต่พี่ชายของนางที่นางไว้ใจมากที่สุดยังหลอกลวงนางอีกเลย ส่วนทางหลี่อ๋องผู้น่าสงสารนะคะเขายังไม่รู้นะว่าหม่านเยาคือทางองค์หญิงหลงเล่อเขาคิดว่าองค์หญิงหลงเล่อจะแต่งกับทางจะแต่งงานกับทางแม่ทัพฟู่ใช่ปะเขาจะได้ไปแต่งงานกับทางหม่านเยาโดยที่เขาอะไม่รู้เลยนะว่าหม่านเยากับทางองค์หญิงหลงเล่อเป็นคนเดียวกันตัวหลี่อ๋องเองอะกำลังจะสูญเสียคนที่ตัวเองรักคือจะต้องตามต่อกันในตอนหน้าต้องลุ้นสุดๆกันไปเลยอะ คือตอนเนี้ยมันมากจริงๆนะคะถ้ายังไงก็ฝากคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะฝากกดไลค์กด subscribe นะคะแล้วกดกระดิ่งกันด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดนะคะว่านุชจะมาสปอยซีรีส์ตอนนี้ต่อมันต้องคอยตามลุ้นกันจริงๆนะถ้ายังไงวันนี้นุชขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายเย้